สวัสดีครับพบกับช่องชาไทย ชาแนล นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ร้านมาดามปัดนวมินทร์ซอย2นะครับอยู่กับน้องยูโรนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่รู้ใครนะครับเสื้อดำตุ้มตุ้มอยู่คนเดียวนะครับไม่รู้ทำอะไรครับ
งั้นไปเล่นงิ้ว
นี่
วันนี้ช่างไม่ว่างค่ะ ยุ่งมากเพราะลูกค้าเยอะมากก็เลยละเลงหน้าเองที่จะถ่ายคลิป
ครับแต่งหน้าเอง เดี๋ยวมาดูนะเทคนิคของพี่อุ๊บแต่งหน้านะครับ ได้มีรองพื้นอะไรไหมครับ
ลองมีลองดิคะเอาง่ายๆแบบเอาใสๆไม่ต้องเป็นเนียมเลยมากพอ
อ๋อ พี่อุ๊บเรียนมาจากไหนครับเนี่ยแต่งหน้า
ก็ครูพักรักจำดูจากช่างมา
อ๋อ
ช่างบอกไม่ดีถ้าพิวแต่งหน้าเองอะเดี๋ยวช่างตกงานค่ะ
ครับ
<laughs> แต่ก็ดีมันก็ประหยัดด้วยนะเอาเงินมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมว
คอนเซปต์อะไรครับวันนี้แต่งหน้าทำไมมีเปลือกตาสีดำๆไม่เปลือกตาสี แดงสีอะไร
ไม่รู้ก็เบาๆก็เป็นสไตล์เราคือไม่เยอะวันนี้แต่งใสๆแต่ง
แต่งให้ใส่โอ้ดูใส่ดูเปลือกตาบนเนี่ยฮะ
เหรอ
ไม่ใส่เลย
ไม่พอเข้ากล้องแล้วมันก็จะจางคิ้วสำคัญเขาบอกคิ้วคือมงกุฎของหน้าตา ถ้าคิ้ว
คิ้วครับ
ไปก็
ผู้ชายกับผู้หญิงมันแตกต่างกันยังไงครับ
ผู้หญิงมันก็ต้องมีความโค้งนะครับผู้ชายก็ไม่ผู้ชายก็แท่งๆหนาๆไม่ต้องโค้ง
อ๋อ อ๋อผู้ชายเป็นแห้งหนาๆ
แท่งๆหนาๆผู้ชายไปคิ้วไม่ต้องแหลมผู้หญิงมันต้องแหลม
เข้มๆนะครับอ๋อ อ๋อ
ผู้ชายมันจะตรงผู้หญิงจะโค้ง
ผู้หญิงนี่คือแบบต้องคมต้องโค้งต้องเขาเรียกว่า ขนตางอนใช่ไหมครับ
เออ
ไม่ใช่ขนตางอนดิคิ้วงอน
คิ้ว
คิ้วจะโค้งวาดสวยคิ้วโกง
คิ้วโก่งเหมือนองค์พระจันทร์อะไรที่เขาสำนวน
อืม แล้วพี่อุ๊บทำแบบไหนครับ
ก็วาดไปบางคนก็เอาแก้วมาครอบสมัยก่อน
อ๋อแต่ก่อนเอาแก้วครอบแล้วก็วาดตามแก้วนี่นะครับ
แก้วครอบ อืมเขาทำกันมันก็ไวดีนะถ้าทำได้มันก็ไว
อ๋อ พี่ไม่ลองดูครับ
ไม่เอายังไม่ถนัดไม่เคยทำเราเอาแบบเลย
แล้วผู้หญิงถ้าทาเขียนคิ้วนี่ควรเป็นสีไหนดีสีน้ำตาลสีดำกัน
สีน้ำตาลดำดำมันจะได้หรือผู้ชายควรจะดำน้ำตาลดำแล้วแต่คนชอบมันแล้วแต่คอนเซ็ปต์ข
อ๋อ อ๋อ ชุดนะครับ
องชุดด้วยอยู่ของงานมันจะคอนเซ็ปต์ยังไง
นี่ใช้เวลาแต่งนานไหมครับแต่ละครั้งที่แต่งนะครับ
10 นาทีเพราะงานไฟไหม้เขาเรียกงานไฟไหม้10 นาทีเสร็จแล้ว แล้วก็อยากให้นั้นก็แต่ก็ลงปากก็เสร็จละมันถ้าเป็นผสมธาตุเราก็ไม่ต้องมาก ถ้ามันออกงานใหญ่แบบงาน
ถ้าแบบเป็นงานที่แบบมันเลยอันนี้เขาเรียกว่างานไฟไหม้ก็จะแต่งเอง
เดินแบบ นั่นเอง
ถ้าเป็นงานใหญ่ๆก็ให้ช่าง
ช่าง
แต่ง วันนี้เห็นช่างมาด้วยนี่ช่างลบ
ก็เห็นยุ่งอ่ะเห็นจัดเสื้อผ้ากันแต่ละคนก็ยุ่งเราก็ต้องเองเราไปเอง
ผู้ลบ อืม ครับ
ธรรมดาเนี่ย
ตอนนี้เราก็
ได้แล้ว
นี่ครับอยู่ตรงห้อง ห้องเสื้อนะครับนี่
ชุดที่ใส่ไปที่งานที่กกอก
อ๋อนี่เดี๋ยวเราดูชุดนะครับที่ใส่ไปงานกกอกที่
ที่ล้มอ่ะที่ล้ม
พี่อุ๊บล้มนะครับ นี่ครับ เสื้อเยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไป ดูข้างบนนะครับแบบเป็นห้องที่ เขาเรียกอะไรนะครับห้องเย็บนะครับ ห้องทำชุดนะครับตอนนี้มาดามก็ยุ่งๆอยู่นะครับเดี๋ยว พา FC ทุกคนนะครับ
เออ
ไปดู
มาทักทายลุงปันหน่อย
เสื้อนะครับ นี่สวยมากเลยเหมือนแบบ
ชุดนี้หลาย
เสื้อลายหมื่นเลยล่ะครับโอ้
เออลงทุน
ดูดิเหมือนแบบอยู่ในวังอ่ะเหมือน
เหมือนทหาร
ทหารอยู่ในวัง
เฟน่ารักอ่ะ
อ๋อ นี่ครับ ชุด ที่เราออกงานทั้งหมดนะครับทีมพี่อุ๊บก็จะ
เบื้องหลังความสวยของพี่โอปู
ใช่ครับทีมพี่อุ๊บก็จะใช้เสื้อผ้าอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่ ก็จะมีหลายแบบนะครับนี่ เสื้อคลุมสีเขียวแบบนี้นะครับนี่ ยาว นี่เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆครับ <laughs> สวัสดีครับมาดามครับ
สวัสดีจ้า
นี่ เบื้องหลังนะครับของมาดามนะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ทำ
ผ้าคลุม
ผ้าคลุม เหมือนชุดกันหนาวเลยครับ
ใช่เป็นเหมือนกรีกโรมัน
โอ้กีโรมัน เป็นชุดแฟชั่นหรือว่าชุดอะไรครับ
เป็นชุดกรีกนั่นแหละเป็นกีฬาสีของโรงเรียน
อ๋อชุดกีฬาสี
ใช่ตัดสด
ตัดสดๆโอ้นี่เป็นหนังอะไรครับ
ๆขนสัตว์
ขนสัตว์
ใช่หนังแท้ด้วย
นี่อุ้ยหนังแท้ด้วย
ใช่
นิ่มมากเลยครับ
เออนิ่ม
นี่มาดามทำเองเลยเหรอครับ
ทำเอง
นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตพา FC ดูเสื้อก่อนนะครับ นี่ วันนี้ชุดสวยครับเนี่ยเหมือนเจ้าหญิงเลยครับเนี่ย
ใช่ ชุดหลุย
เขาเรียกว่าชุดอะไรครับ
หลุยหลุย
หลุยโอ้
เอามาซ่อม
นี่ดู อ๋อมาซ่อม
ใช่มันใช้ขบวนพาเหรดไง
ครับ โอ้ชุดขบวนพาเหรดเหรอครับ
ใช่ใช่โรงเรียนแถวนี้แหละ
อุ้ยอลังการมากเลยอ่ะ
ใช้เป็นร้อยชุดเลย
โอ้
ต้องเย็บเอง
เขาเรียกว่าชุดแบบ
วิกตอเรีย
วิกตอเรียของยุคไหนครับเนี่ยครับ
ใช่ ก็ยุคหลุยไง
อ๋อยุคหลุยเหมือนเจ้าหญิงแบบฝรั่งเศสนะครับที่ใส่
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
นี่ไงสัญลักษณ์อะไร
นี่เป็นกางเกงอ๋อชุดคลุม
ผ้าคลุม ผ้าคลุมขนสัตว์
อ๋อคลุมสัตว์ นี่ครับ เดี๋ยวขอไปดูข้างบนหน่อยนะครับ ข้าง
จ้าเอาเลยเอาเลย
บนเป็นชั้นอะไรครับ
ชั้นชุดไทยไงชุดไทยกับสูท
อ๋อ ชุดไทยนี่ก็ยังมีสูทอยู่นะ ขึ้นมาชั้นที่สอง
มีทุกชั้นเลย
ยังมีสูทอยู่นะ
มีทุกอย่างเลย
นี่ ใครที่มองหานะครับ สูทพวกชุดไทยนะครับ ก็ ที่เดียวครับ จบเลยครับร้านมาดามปัดนะครับนวมินทร์ซอย2นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดไทยกันเลยครับ ชุดท่านหมื่นนะครับ ชุดท่านหมื่นนี่สวยมากเลยครับ นี่ มีทุกสีมีทุกแบบ มีทุกยุคเลยนะครับ นี่ แบบนี้ก็มีแนวอีสาน ผ้าไหมผ้า อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราไม่เคยเห็นก็จะรวมทุกภูมิภาคนะครับ อยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับ นี่ เยอะเยอะเลยครับ เยอะเลย ไม่ได้สวยอ่ะ นี่ครับ โอ้อยากให้ดูทุกตัวเลย เดี๋ยวจะเดินไปไม่ทั่วนะครับ นี่ ชุดนี้เคยใส่แล้ว ตอนไปงานที่ปทุมที่ นี่ สวยอ่ะ มีทุกแบบเลยครับ ลายมังกรก็มีครับ มังกรทอง นี่จะเป็นส่วนของ ผู้ชายนะครับ เป็นชุดไทย มีหมดเลยครับเนี่ยครับ ตลอดจน นี่ มีทุกแบบครับ เยอะจริงๆครับ เยอะจริงๆครับ นี่แค่ตึกเดียวนะครับ นี่ตึกเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูคร่าวๆดีกว่า เดี๋ยวพา ทัวร์ทั้งสองตึกเลยครับ นี่เดี๋ยว ไปชั้นที่สี่นะครับ นี่เราอยู่ ชั้นที่สามเนี่ย นี่ครับ มีหมดเลย เป็นพวก เสื้อผ้าของจักรวงศ์นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับมีหมดเลยครับ นี่ ข้างบนนะครับ ข้างบนก็ นี่เลยครับ ก็ยังมีสูทครับ สูทเยอะครับ สูทเยอะ สูทของตัวตลกก็มีครับ เป็นสีสันสวยงามนี่ครับ นี่ครับ โอ้ ไม่ขึ้นมาดูข้างบนนานแล้ว สูทสวยๆมีเยอะเลยอ่ะ สีสัน โอ้ โอ้ อุ้ยต้อง ออกงานข้างหน้าต้องเมา เสื้อที่ชั้นสี่ อ๋อ นี่ชั้นสาม ชั้นสี่ ไปกันครับ นี่ผมอยู่นี่ประมาณ4-5 ปีแล้วผมไม่เคยขึ้นมาข้างบนเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูกัน มืดมืด อ๋อ อ๋อ ข้างบนน่าจะเป็นที่พักครับ แต่ก็ยังมีเสื้อผ้าอยู่นะขอลงดีกว่า น่ากลัว โอเค ไปกันเลยครับ โอ้ ชุดนี้เท่ ชุดนี้เท่ครับ สีสันสวยงาม จันตะโครบนี่ สวยครับสวย นี่ใครเอ่ยครับ
อะไรอ่ะ
นี่ทำอะไรอยู่ครับพี่ตั้ม
เอาชุดมาเก็บจ้า
ชุดมาเก็บ นี่เขาเรียกว่าชุด ไทยเนาะ นี่เยอะแบบนี้นะครับ อ๋อข้างในนี่ไงอันนี้ของส่วนเป็นของส่วนผู้ชาย ก็หาอยู่ว่าส่วนของผู้หญิงอยู่ไหนนี่ อยู่ข้างในเนี่ยเยอะเลย
อยู่ข้างในของผู้หญิง
เปิดไฟตรงไหนฮะตรงนี้
นี่
เดี๋ยวเข้ามาข้างใน นี่ผมก็หาอยู่ของผู้หญิงอยู่ไหน นี่ครับ ชุดแบบเขาเรียกว่าชุดไปงานแบบเหมือนอุ่นไอรักอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้ชุดไทยร 5
งานไทยไปวัดอะไร ไหนครับ
ชุดไทยร5นี่ร5ร7
อ๋อนี่ร5
หน้า
นี่ร7โอ้โห คือมีหมดเลยครับเนี่ย นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ชุดไทยจักรี
โอ้ ชุดไทยจักรี
สมัยร2
สมัยร2โอ้มีทุกสมัยเลยอะครับ
9
นี่โอ้โหผ้า มีเยอะดูดิ โอ้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวไป ตึกนู้นนี่ว่ะ
เออ
เดี๋ยวไปดูตึกนู้น
ปิดไฟนะ
ปิดเลยครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปตึกนู้นเลย จะได้ดูกันยาวๆ ครับ มาดามก็ยังทำชุดอยู่นะครับ
โอ้ยนานวัน
อีกนานใช่ไหมครับ
นี้ยาวไกล
ทำไมพี่ตั้มไม่ช่วยมาดามครับ มัน นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูตึกฝั่งนู้นนะครับ ปึ๊บ นี่ หน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตึกฝั่งนู้นเลยครับ นี่คุณลบสวัสดีครับ กินข้าวอยู่
สวัสดีค่ะ
ในช่องผมครับชนะ
กำลังจัดชุดเลย
ชาไทยชาแนลครับคนติดตามจะ10,000แล้วครับ1 อาทิตย์
อุ้ยเยี่ยม
นี่ครับช่างแต่งหน้านะครับครูลบนะครับ
สวัสดี ฝากผลงานชาไทยด้วยนะคะผลงานการแต่งหน้าด้วย
ครับ
ขอบคุณมาก
แต่งหน้าดีมากนะครับนี่ครับที่ออกงานเป็นช่างคนนี้ครับแต่งหน้าครับเดี๋ยวเราพาไปดู ตรงนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับ นี่ ก็จะเป็นชุดไปอีกแบบครับเป็น คริสต์มาสนะครับเป็นซันตาคลอสนะครับ นี่ ที่นี้สวย โว้ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ถ่ายเลยลูก
นี่
ต้องโทษนะ
นี่ครับมี
ไม่ต้องถ่ายพี่เล็กนะลูก
ได้ครับ
ถ่ายของไปลูก
นี่ครับมีเยอะมากเลยครับ นวมินทร์ซอย 2นะครับ อ๋อ นี่ฮะโอ้โหเยอะมากเลยข้างใน ดูดิครับ มี2ตึกเลยนะครับ นี่ เยอะจริงครับมีหมวกมีอะไรเยอะเลย นี่
โลละ150เอาครับประมาณนี้150ประมาณนี้80
โอ้โห เที่ยวยังไม่หมดเลยเนี่ย ดูดิทุกคน
ก็เลยซื้อเป็นแบบแพ็ค70 บาทมี4ชิ้น
นี่ชุดราตรีนะครับ นี่ เขาเรียกว่าชุดดรัมเมเยอร์นะครับนี่ งานโรงเรียนทุกงานมีรวมหมดในนี้เลยครับ นี่ เยอะจริงครับหมวก มีทุกแบบ มีทุกสี ให้เลือกเลยนะครับ นี่ข้างในครับ เยอะมากเลย นี่ ว้าว ชุดอีฟนะครับเนี่ย จับดูโอ้โห มีซิกแพค ปลอมด้วย อ๋อนี่ โอ้โห สุดยอดครับ ชุดแม่มดหรือเปล่าเนี่ย โอ้เยอะจริง โอเคครับเดี๋ยว นี่หมวกคาวบอยครับมีหลายแบบเลย นี่ สุดยอดหมวก ตำรวจทหาร ทุกยุคทุกสมัยมีหมดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ไปดูต่อเลยครับ ตลอดจนหน้ากากก็ยังมี นี่ เครื่อง ชุดเจ้าหญิงชุดหลุย นะครับมีหมดเลย นี่นะครับ แล้วก็นี่ ดูนะครับนี่ ตลอดจน นี่ครับ ดาราช่องดังๆนะครับก็ ใช้ชุดที่นี่นะครับ นี่ครับ หน้ากากมีหมด โอ้ใหญ่จริงๆครับ ไปครับไป ได้อะไรกินครับ
กินข้าวกะเพรา
ข้าวกะเพรา
กะเพราคลุก
กะเพราคุก
เป็นอะไรที่ง่ายๆเลี้ยงดูง่าย
ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูข้างนอกนะครับใครที่ยัง นึกภาพไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่ มันจะมืดหน่อยนะครับ แต่มันอยู่ ตรงข้าม โอ้เสียงดังเลยครับ นี่ตรงข้าม สำนักงาน เอาง่ายๆเลยตรงข้าม สถานีตำรวจนะครับหน้า สถานีตำรวจลาดพร้าวนะครับที่เป็นป้ายแดงๆนะครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ครับท่านผู้คนนะ คนครับ โอ้ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ครับ เป็นหุ่นโชว์ เราจะมีป้ายเขียนบอกว่าร้านมาดามปัดนะครับนี่ สวยไหมนะครับ นี่ทางเข้า ข้างหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครที่เข้ามานะครับก็เดินเข้ามาเลยปุ๊บ แล้วก็กด กิ่งตรงนี้ติ้งติ้งติ้งแล้วก็จะมีพนักงานมารับนะครับนี่ ชุดฝั่งนี้นะครับนี่ มีทุกแบบจริงๆครับ หน้าร้อน หน้าหนาวหน้าฝน มีหมดเลย มีหมด ชุดก็มีชุดไทยก็มีหลายแบบ มีหลาย สมัยหลาย ราชการทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสูทแฟชั่นมีหมดเลยครับ และก็ ตลอดจนชุดจากวงๆแล้วก็พวก อุปกรณ์นะครับของ นักแสดงนะครับ พวก ไม้ดาบปืนมีหมดเลยครับ อุปกรณ์ที่เล่นละครนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูครับ รองเท้าก็มีครับ นี่ อุปกรณ์ นะนี่ มีดาบ ครับนี่ดาบ จริงหรือเปล่า นี่อุ้ย นี่เอาไว้เข้า ถ่ายหนังถ่ายละครครับดาบซามูไรก็มี หมดเลยครับกระบี่กระบองมีหมดเลยครับนี่ กระบองมีหมด นี่ มีหมดครับ โอ้โห <laughs> นี่ดูครับ โอเคครับ อุปกรณ์ มีหมดครับมีหมดครับ หรือจะเอาครับหรือจะเอา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรว่ามีหมดทุกอย่างเหมือน ในช็อปเหมือนใน Shopee เลยมีทุกอย่างรองเท้า นี่ครับรองเท้าก็จะมีหลายแบบเนี่ย เยอะเลยครับ โอเคครับชาไทยก็พาทัวร์เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องชาไทย ชาแนลด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวพาทัวร์ใหม่นะครับ